เขาจะผ่านยามค่ำคืนไปได้อย่างไรจุดจุดจุดหากว่าเขามามีตาเองวงเล็บเปิดแง้วงเล็บปิด หากเขาต้องอยู่เพียงลำพังโดยไร้ตาเองก็มักยุเยยว่าชีวิตเขามันจะเป็นแบบไหนและในตอนนี้จุดจุดจุดเขาต้องการโอบกอดตาเองเอาไว้ในอ้อมแขนตาเองคือชีวิตคือดวงใจคือโลกทั้งใบของเขาหากตาเองจากเขาไปคงท่าว่ากับว่าตาเองได้เอาทุกสิ่งดีดีในชีวิตนี้ไปด้วยหากไร้เส้นตาเองคงไร้เส้นดวงตาวานจุดจุด ไร้คำว่ารักจุดจุดจุดในชีวิตตาลุยลุยของเขาและมันคงมาเหลือถ้อยคำมาได้มาได้เขาเองก็คงมารู้ว่าเขาต้องทำอย่างไรเขาคงหลงทางหากเขาสูญเสียตาเองไปหรือหากตาเองทอดทิ้งเขาไว้คงเท่ากับว่าเขาได้สูญเสียทุกสิ่งดีๆและทุกสิ่งที่สำคัญวงเล็บเปิดมันสูญเสียหรือว่าหายไปตั้งสามคันวงเล็บปิดสำหรับเขาเขารักตาเองหนักจุจุ
Record sound one.